สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมินไม้ค่ะ ทุกคนคะวันนี้มันก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction คือบอกเลยว่า ผ่านมา 3 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ หลังจากที่จบรายการ Youth with You Season 3 ไปนะ ซึ่งเป็นการจบรายการแบบไม่สมบูรณ์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าไม่มี stage final ด้วยปัญหาเรื่องการเทนมนะคะทำให้ไม่ได้ถ่าย Final Stage นะ น่าเศร้ามากๆนะคะ แล้วก็เรื่อยมาถึงเป็นเวลา 3 เดือนกว่าแล้วค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวดีค่ะ ก็คือ Top 9 ในรายการ Youth with You Season 3 ทั้ง 9 คนได้เดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน จากที่เคยเป็นวงทิปเป็นระยะเวลากว่า 3 เดือน ตอนนี้จากวงทิป ไม่ทิปแล้วนะจ๊ะ เป็นวงเต็มวงแบบเป็นทางการแล้วนะคะ กับวงที่มีชื่อว่า IXFORM ค่ะทุกคน ดีงามมากๆนะคะ แล้วก็ หนุ่มๆไปเดบิวต์บน stage นะคะ ในงาน Chengdu Music Festival ค่ะทุกคนที่จัดที่เฉิงตูนะคะ ในวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยที่ขึ้น stage นี่คือแบบไม่มีการบอกกล่าวเลยนะคะว่าจะเป็นการเดบิวต์วงนะเซอร์ไพรส์มากๆค่ะ ซึ่งหนุ่มๆทั้ง 9 คนก็ไปขึ้นแสดง 2 เพลงด้วยกันนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ขึ้นทั้ง 9 คนทุกเพลงนะคะ ก็คือแบ่งกันเป็น 5 คนแล้วก็ 4 คนนะคะ 2 เพลงด้วยกันนะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ กับแฟนๆ ตอนที่จบการร้องเพลงแล้วนะคะว่าเปิดตัวเป็นวง IXFORM โอเค เดี๋ยวไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมกับ stage ของ หนุ่มๆ 5 คนก่อนนะคะ กับเพลง刚好ในงาน Chengdu Music Festival ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม หลัวอีโจหรือจิน โอ้ยไฟไวมาก
刚好，世界就突然被
เสียงแฟนคือแบบหนาแน่นนะ
不经意打扰，就快要躲不掉。
เหรียญหวยเว้ย
心跳就藏在下一秒，
สิงสิง <laughs>
变成了我的嘴角。刚好在嘴角，你说遇见才有最甜的笑。
โอ้หลัวอีโจ ยิ้มแบบยิ้มหวานหวาน
我说不出口那种奇妙，整颗心被你环绕。
โอ้ มาเป็นแบบว่าเพลงช้านะ
刚好在你身上有种幸福的味道，刚好我很需要一个坚定的拥抱，baby。
เอลจิน น่ารัก คือเขารอเวลานี้กันมานานมากทุกคน
心动不需要再多想理由，
ฮวยเว่ย
等你点头我就足够。刚好看着你的时候，你在对我笑。
เออ หัวเฉียว
刚好你也碰巧对我有一种预
อืม
兆。不再去寻找，
ชิงเจียว
因为我刚好已经找到。刚好被问到，落寞
เสียงเข้มมาก
时候都有人能拥抱。曾经的太多弯弯绕绕，是为成全这刚好。
โอ้อิงห้าว
刚好在你身上有种幸福的味道，刚好我很需要一个坚定的拥抱，baby。心动不需要再多想理由，等你点头我就足够。刚好看着你的时候，你在对我笑。刚好我也碰巧对我有一种预兆。不再去寻找，因为我
ใจนุ่มฟูมาก น่ารัก อินเว่ยวะ
刚好已经找到。
โอ้ น่ารัก
刚好在你身上有种幸福的味道，刚好我很需要一个坚定的拥抱，baby。心动不需要再多想理由，等你点头我就足够。刚好看着你的时候，你在对我笑，
อืม
刚好你也碰巧对我有一种预兆。不再去寻找，因为我刚好已经找到。
หลัวอี้โจวคือแบบโซหลัวมาก ชอบ โอ้ อิงห้าวคือแบบ โอเคจบไปแล้วทีมหนึ่งนะแล้วก็มาต่อกันเลยค่ะกับอีกสี่คนนะกับเพลงทงเชนีฮาว พร้อมแล้ว เริ่ม อันนี้ก็เป็นเพลงช้าอีกเหมือนกันนะคะ มาเป็นเพลงช้าสองเพลงนะ โหอยากเห็นเต้นแล้วอ่ะ
蔚蓝色的海岸线，
ถังจิ่วโจว
沿着思绪在蔓延，青春的信件漂流在谁心间？这城市的天际线，看飞机掠过天边，载着谁离开谁身边？
เติ้งเสี่ยวฉือ
学校公园的秋千，被你晃了好几年，却没发现钟声倒数着告别。毕业季的表演，紧张弹错了和弦，在浮现，全都是纪念。
อี้หาง อี้หางผมแบบ ฟ้าฟ้า กวานโย ก็กวานโย
微风停留过的夏天，会不会出现期待中的浪漫情节？
อืม อารมณ์มาเต็ม
阳光渐成碎片，树荫洒在你侧脸，天真的把
สโมกเยอะไปนิดนึงนะคะ
这时光称作永远。枫叶渐渐偷走时间，等下次再见面
เหมือนเสี่ยวฉือแอบเกรงๆนิดนึงนะ
之前都要忍住想念。合照背面留言，我一直没有发现。就这么过了几年，有遗憾也有感谢。
อือหือ มาเจ้าชายมาก โอ้ยอ่ะเอ้ยน่ารัก
学校公园的秋千，
อีหางโยกเมื่อกี้คือแบบ
陪你晃了好几年，
ใจแม่ละลาย
却没发现钟声倒数着告别。我对你的
อีหางเพลงช้าลูกเพลงช้า
感觉，没说出口的眷恋，能不能就留给明天？微风停留过的夏天，
หนูโยกหัวอย่างกับเพลงร็อก น่ะน่ะ โยกตามเลย
会不会出现期待中的浪漫情节？阳光渐成碎片，树荫洒在你侧脸，天真的把这时光称作永远。枫叶渐渐偷走时间，等下次再见之前都要忍住想念。合照背面留言，我一直没有发现。原来你和我之间，同学不过是起点。
อืม
微风停留过的夏天，会不会出现期待中的浪漫情节？阳光渐成碎片，树荫洒在你侧脸，天真的把这
อืม อืม
时光
แฟนๆโบกธง
称做永远。枫叶渐渐偷走时间，等下次再见。之前都要忍住想念，和脚背面留言，我一直没有发现，原来你和我之间不过是起点。谢谢，
谢谢。
谢谢，
โอ้ยหางลูกเอ็นดู
谢谢。
โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกับตอนที่หนุ่มๆ introduce แนะนำเปิดตัววงนะคะ แล้วก็แนะนำตัวเองนะ
Hello，大家好，我是罗一舟。
หลัวอีโจว
Hello，大家好，我是唐九洲。
ถังจิ่วโจว
Hello。
Hello，大家好，我是连淮伟。
เหลียนห้วยเหวย
Hello，大家好，我是刘冠佑。
เหลียนกวางยู่
Hello，大家好，我是邓孝慈。
เติ้งเสี่ยวชื่อ
Hello，大家好，我是孙滢皓。
ซุนอิงฮ่าว
Hello，大家好，我是刘俊。
หลิวจุน
Hello，大家好，我是段星星。
ต่วนจิงซิง
Hello，大家好，我是孙亦航。
ซุนอี้หาง
欢迎各位，
欢迎欢迎。
大家好，我们是
IXFORM。
IXFORM
在
เนี่ยแฟนแบบ ประกาศชื่อวงแล้วแฟนแบบกรี๊ดในที่สุดจากวงทิปก็ไม่ทิปอีกต่อไปแล้วนะคะทุกคน Top 9 ได้เดบิวต์เป็นวงอย่างเป็นทางการสมใจแล้วนะ แล้วก็ความหวังความฝันของหนุ่มๆก็ได้เป็นความจริงแล้วนะคะ ในวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมากับการได้เดบิวต์เป็นวง IXFORM นะคะทุกคน ดีงามมากแล้วก็ยินดีกับหนุ่มๆทั้ง 9 คนด้วยนะ ก็นั่นแหละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ส่วนอี้หางผมน้ำเงินคือน่ารักมากทุกคน ไปแล้วค่ะ